ของฉันจะเป็น แบบอื่นได้ไหมอ่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยแทนนะมึงพูด
คือจริงๆเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะขนาดนี้ก็ได้ จะได้ไม่เหนื่อย
มันมันเปลี่ยนได้นะ
เปลี่ยนได้หมดแต่จะเป็นใครก็ได้
เปลี่ยน อุ้ยแต่มันถอกยากนะดี
ก็ก็ถอดเปลี่ยนนิ้วจ้ะ
ถอด
มันถอกยากนะ
ถอดถอดพูดให้มันชัด
ถอก
ถอด
ถอก
แต่ทะลึ่งตึงตัง
อืมที่มึงเล่งแยกแยก
แยกกันแยกกันไง
อาอึ้งไหม ไม่ใช่ตาห
ก็คงจีนเขาจะพูดประมาณนี้
หรอก นอนมันงอเนี่ยมัน
มึงก็ทำนิ้วให้ตรงๆแล้วก็ดึงออก
ก็มันกูง้อยไง
ก็กั้นใจไง
มันไม่ได้ว่าจะถอดได้เลยไงมันแบบว่ามันเป็นง้อยไง
อาหนูเขาเดินให้มึงอะ แต่มึงต้องเดินไกลหน่อยนะเมื่อกี้เขาอยู่ตรงเนี้ยเขาอยู่ตรงนี้ก็ได้อะ
เออ มันเดินมาจากองค์นี้ใช่ไหม
เออ
ได้
นะพอเป็นง่อยมีแต่คนชอบเลย เฮฮากันใหญ่
เออราศีจับเป็นง่อยแล้วได้ตังค์นะ
ขอบคุณครับ
มึงเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตก็ดีนะ
เป็นไงอะเดินกลับไปเมื่อยเลย
ต่างคนต่างเมื่อย
เขาว่ามีคนมองไม่เห็นน่ะ
มึงมึงมึงเป็นเยอะกว่าเขาอีกนะ
มีคนมองไม่ชัดอ่ะ
เขา เพิ่งหักเป่ง
อ๋อ ออกได้ไหม
กำลังจะออกแล้ว
เอาได้
อืมมาครึ่งนิ้วแล้ว
เออ ได้ยังถอดได้ยัง ได้ยังอ่ะ
ได้แล้วดิ
อ๋อ
เฮ้ยหายแล้ว
ได้แล้ว
เฮ้ยมันเปลี่ยนนิ้วได้
เปลี่ยนนิ้วนะ
เป็นคนอื่นได้
จากนิ้วชี้เดี๋ยวจะถอดไปใส่ตรงนิ้วก้อย
โอ้โหข้ามเชียว
ใส่นิ้วมือเลย
นิ้วมือ
นิ้วมือ นิ้วมือ
ก็นิ้วมือไง
ไม่ใส่นิ้วมือ
ก็นิ้วมือนี่เห็นเป็นนิ้วตีนไงเนี่ย
นิ้วมือ
เขาบอกนิ้วมือ
ยาวๆในนิ้วมืออยู่แล้ว
ถ้าใส่ไปดิ
มันก็อยู่ไปที่ไปทางนี่นิ้วเท้าอ่ะ นิ้วนางเฮ้ยน่าจะมีทักวง
โอ้ยสวยเลย
ที่บ้านก็มีหลายวง
เออ เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้หนุน ไอ้หนุน
ถนน
เป็นไรอ่ะ
ที่นี่ที่ไหน
เฮ้ย ใครวะเนี่ย
ใครอะ
พี่ พี่แอด
พี่แอะ
ไม่ใช่
พี่แอดเป็นไม่สบายเหรอ
ไม่ใช่
เสียงแหบ
ไม่ใช่ครับ
เสียงแหบเหรอ
เออโอ้โหคนเยอะเสียเหลือเกิน
เยอะเยอะ
แหบเหรอ
สวัสดีครับ
ทำไมต้องสั่นด้วยอะเป็น
พี่
ใครอ่ะ
สันนิบาตเหรอหรือ
หน้าคุ้นๆเสียงคุ้น
ใช่ครับเป็นสันนิบาตลูกนก คออาจจะอยู่ไม่เฉยซะบ้างแต่ก็เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ทุกคนนั้น
นี่
จดจำสายันสัญญาได้
โอ้
โอ้
อย่างเป็นอย่างดี
นึกตั้งนาน
ตัวจริงเหรอเนี่ย
ไม่ต้องนึกนานหรอกครับแค่เห็นว่าผมยักคอสวัสดีเพียงแค่นี้ทุกท่านคงจะจำผมได้กระผมสายันสัญญา
พี่เป้าสายัน
เจ้าเป้าคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ลิ้นเดินพันแล้วพี่
ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปจากใจของท่านผู้ชมที่เคารพรักบทเพลงของสายันสัญญานั้นที่มอบไปให้ก็ยังคงติดตาตึงใจ
ตายไปแล้ว โอ้
อยู่ในหัวจิตหัวใจของมิตรรักแฟนเพลงตลอดมา
โอ้โห
เออ
จริงจังมากเลย
สำหรับวันนี้สายันขอกล่าวคำว่า
มาจริง อ่า
ราตรีสวัสดิ์ครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมา
พี่เพิ่งมาเมื่อกี้
เพิ่งมาแล้วจะไปซะแล้ว
ไม่ร้องก่อนไม่ร้องเพลงกันเหรอ
เดี๋ยวร้องเพลงกันเลยครับ
ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่เป้าเนี่ย
ก็ยังพอจำเนื้อได้ก่อนตาย
อ๋อ
พอดีว่าเขาเผาสมุดเนื้อเพลงไปให้
ครับ
ก็เลยท่องไว้ตอนตายด้วย
นี่รางวัลด้านขวาครับพี่ครับ
พี่
รางวัล
ขอบคุณครับ
เป้า
รางวัลด้านขวามือด้วยพี่โอ้แฟนคลับพี่เป้ามาแล้ว
มานะ
จากปทุมธานี
โอ้โห เล่นเร็วๆนะครับเดี๋ยวลิเกคณะนึงเขาเล่นต่อ
คณะไหนครับ
นู่นน่ะฉากขึ้นแล้วตรงนู้นเนี่ย ขึ้นฉากแล้วนางเอกอะไรนั่นน่ะ
ไม่ใช่ครับ อันนั้นเป็น standee ของนางเอกน้ำเพชร
เอาดูว่าลิเก
สแตนดี้
ขอบคุณครับ
สแตนดี้
เออเห็นขึงฉากด้วยว่าหนังตะลุง
ปากดีนะ
ขอบคุณครับ
เออมันเล่นตลอด แหมพี่เป้านี้ได้กำรางวัลอีกแล้ว
สายันสัญญานั้นปีใส่
เกลียดหน้าพี่เป้านะ เกลียดหน้าพี่เป้า
เกียรติเกียรติหน้าเป้าทำไม
พี่เป้า
เป้าเชิดตลอด
ครับ ฮะ
พี่เป้าเหรอคะ
ครับผม
พี่ครับ
มีมีเขาบอกมีแฟนคลับมาหาพี่เป้าอะค่ะ
มีแฟนคลับมาด้วยเหรอ
ครับ
ค่ะเขาอยาก
อ้าว
มีแฟนคลับมาครับ
จริงเหรอเนี่ย
รู้ได้ยังไงว่าสายันจะมาเข้าไอ้คนนี้
เขาบอก
มีแฟนคลับมามาหาครับ
ถ้างั้นเชิญแฟนคลับมาหาผมได้เลย
เขาอยาก อยากใกล้ชิดพี่เป้ามาก
เดี๋ยววันนี้เรายังพอมีเวลาจะร้องเพลงให้ทุกท่านได้ฟังกันสักสามสี่ผลงานเพลง
อุ้ย
ครับ
ก่อนจากกันวันนี้
นี่เป็นครูสอนเต้นแอโรบิกด้วยนะ
สายันสัญญา
อูแฟนคลับใกล้ชิดตัวมากเลย
เออสายันกลัวครับท่าน
แฟนคลับพี่เป้าเขาไม่ต้องกลัว
อย่าไปกลัวสิพี่เป้า
สายันโอ้โห แหมใส่เอวลอยซะด้วย
ยัน
ครับผมสวัสดีครับ
ยัน
ใช่แล้วครับ สายันเจ้าเก่าเจ้าเป้าคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปจากหัวใจแฟนเพลงทุกท่าน
ยันตะเบส
ยันตะเบ็ด ครับผมสายันนั้นเป็นคนที่ทำงานหนัก ก็ต้องตะบันทำงานเพื่อลูกเพื่อเมีย
อืม
ครับ
ครับ
ยัน
ว่าไงครับ
ยันข้ามเวท อืม
ครับผมบางทีสายันเล่นที่
โห
จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วก็ไปเล่นอีกทีที่จังหวัดเอ่อที่ภาคใต้ก็ต้องเดินทางกันข้ามวันบ้าง
อืม ยันต ลอดเวท
โอ้มีครับผมเพราะว่าการเดินทางนั้นต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมงสายันก็ต้องเดินทางกันตลอดวัน
ยัน
ครับ
อยากถามยันอย่าง
อะไรเนอะ
เวลายันร้องเพลงอ่ะยันยึกคออ่ะ
ครับ
ยันไม่เค็ดเหรอ
ไม่นะครับมันเป็นเอ่อเอ่อมันเป็นมันเป็นเอกลักษณ์ของสายันสัญญาเองที่จะต้องยักคอ
อ๋อ
อืม
สายันไม่คิดหรอกครับ
เค็ด
คิดอะไร
เค็ดยี่
อืมขี้ ประทานโทษ
เอฟซีตัวจริงนะเนี่ย
มาจากไหนครับเนี่ย
ยังจำไม่ได้หรอ
ใคร
ทัดไง
ทัดดาว
ทัศนีเขาย้อย
ทัศนีเขาย้อย
อ๋อมาจากเขาย้อย อยู่แถวเพชรบุรีนี่
อ๋อมา รถตู้เดียวกับคุณป้าต่อยใช่หรือไม่
อาศัยเข้ามาทัศนีเขาย้อย
เขามาเกาะหลังคารถมา
ย้อยไหนครับเนี่ย
ย้อยใต้ท้องเน็ต
ไป
นี่
ไปย้อยตรงนู้นก่อนไป
แหมและโชว์ท้องน้อยซะด้วย
เขาบอกเขามาจากเขาย้อย
ขอบคุณค่ะ
อ๋อพี่คนเนี้ยเหรอ
ครับมาเขาย้อย
ขอบคุณมากครับที่ มอบรางวัลให้กับแฟนคลับสายัน
อ่าพี่เป้ารับรางวัลด้านขวาด้วย
ว่าไงครับคุณพี่
ไปขับถึงถึงตัวเลยจังเลย
คุณพี่ระวังไฟจะดู
ยัน
ช็อตผม
ยันเร็วๆหน่อยนะ
ทำไมอะ
ทัดอาย
ยิ่งกว่านี้ทัดก็ทำมาแล้วเพียงแค่นิดหน่อยทำไมจะทำไม่ได้
ยัน
ขอบคุณครับ
วันนี้ที่มาเนี่ย
เฮ้ยยันไม่ใช่ทัดขอโทษที
ยัน
ครับผม
เลิกกี่โมงอ่ะ
เออเดี๋ยวประมาณสักจะตีหนึ่งสายันก็จะเลิกแล้วครับเพราะว่ามันดึกมากแล้ว
อืมไปยันกันไหม
อ๋อกินข้าวต้มยันเช้า
ยันตูดเกต
ยันจุด สายันนั้นไม่ว่างหรอกครับท่าน เกรงว่าชวนคนอื่นไปจะดีกว่า สายันนั้นต้องเก็บเสียงไว้ร้องเพลง
อืมไม่เป็นไรยัน
ทางนั้นสายันไม่ถนัดครับ
แต่ว่าวันนี้ทัดมา ทัด
ต้องการอะไรครับเนี่ยท่านต้องการอะไร
ทัดอยากจะขอรูปยัน
อ๋อ ขอโทษทีนะครับคุณทัศนีขาวย้อยตอนนี้สายันเลิกแจกแจกรูปไปนานแล้วครับ
ไม่ได้ขอรูปถ่ายยัน
น่า
แล้วจะมาขอรูปอะไร
อยากจะมาขอรูปไลยัน
อยากจะมาขอรูปไร้สายัน
ได้เหรอ
ถ้ามิเป็นการรังเกียจมากเกินไป เชิญตามสบายครับ
ใจดีจัง
หน้าอีทัศน์หื่นมากเลย พี่เป้าระวังให้ดีนะครับมันเอาแน่ไอ้ตัวนี้
ขอบคุณ
ไม่ต้องฉายโฟโล่ได้ไหม
ออกมาฆ่าสายันจริงๆเดียว
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับ
โชว์เพลงเลยครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ได้ใช่ไหม
ประเดี๋ยวคุณก็รูปไร้สายันไปเรื่อยๆเดี๋ยวสายันจะร้องเพลงให้ท่านผู้ชมได้ฟัง อ๋อคนจะได้ดูว่าเพิ่งมันได้น้อยๆเอามาให้ใหม่อีกเยอะๆขอบใจมากครับฟังกันเลยครับผลงานสร้างชื่อสร้างเสียงให้กับสายันสัญญา
นั้นหรอ อืม
ครับ
เพลงอะไรอ่ะ
ไก่อบภูเขาไฟครับ
แน่ไก่จ๋าที่ครับ
ฟังครับ ฉันรูป ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
โอ้โห
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ โอ้ย ดูไฟชายเจ้าน้ำตา
พี่เป้า
เสียงเดียว มันเหมือนคนปวดอุรา มันร้องปวดอ้อ ไก่จ๋า มันเสี
โอ้
ยว
มาเป็นเพลงเนี่ย
ไก่จ๋า ขอเพียงห่างตาเสียวจัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความโอ้เมื่อวาน พอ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 แล้ว
ไม่ยัน
สายันร้องต่อไม่ได้แล้ว
ยันเป็นไรอ่ะ
ยันเสร็จแล้ว
เสร็จอะไร
อะไรคะ
ร้องเพลงเสร็จ
ยัน
ยันร้องเพลงเสร็จแล้ว
แล้ว เออ
ยังไม่จบเลย
ทำไมเป็นอย่างนี้
เอาเฮ้ย
มัน
พี่เป้าตัวจริงปะเนี่ย
มันรูปขนาดนี้สายันจะร้องได้จะโอ้โห
ไม่มีน้ำอดน้ำทน ไม่มีอดกลั้น กับผมสายันคนเก่าพี่พระคนเดิมครับท่าน อ่ะ ฟังกันเลยผลงานเพลงแรก
เพลงอะไรครับ
ไม่เคยรักใครเท่าติม
โอ้โหร้องเพลง
อันนี้อันนี้
ไม่เป็นไรเลยอ่ะ
นิ่งนิ่ง
นี่รักติม แทบบ้า
โอ้โห
ติมเปรียบเสมือนดวงใจ
โอ้โห
ติมนั้นคลายดวงตา สวรรค์ส่งมาประดับชีวิต สายันมีความสุขเหลือเกินครับท่าน
เฮียจริงๆค่ะ
เขาซักผ้าเขาซักผ้า
ไม่ทันกลับบ้านแล้ว
อายอายแต่ก็ต้องทำ ลูกกำลังเรียน
เกิงเกิง เร็วที่สุด
ไปได้เหรอพี่เป้า
ไปแล้ว มันมาแป๊บเดียวมันไปแล้ว
ไม่เปลี่ยนไปไหนแล้วใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนแล้ว
แม่สามนาง สาวน้อยทั้งสามนางต่างคอย ที่รักเต็มร้อย ไม่นาย
ไปไหนกันน่ะ
เมื่อสามคู่โอ เค สอนราม ขอ เซ กูดบา
สวัสดีครับ
หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับค่ำคืนวันนี้
พรุ่งนี้เจอกัน